I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับผมนะนี่รายการเกมไลน์ทีวีนะครับวันนี้ patch ใหม่ของวันที่นี่ที่อะไหรวะแป๊บนึงครับผม วันนี้วันที่ 28 ธันวานะครับผมก็จะปีใหม่แล้วนะครับ นะ patch นี้ก็ต้องก่อนปีใหม่ก็ต้องมีอะไรพิเศษหน่อยแล้วกัน นะครับผม patch นี้ก็ นี่มีเพิ่มนี่มาด้วยเนี่ยกิจกรรมอ๋อเอาไว้ดูไงเอาไว้ดูว่าเฮ้ย วันนี้คูณเท่าไหร่นะวันนี้คูณเท่าไหร่เล่นครบ10 นาทีได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย login ได้อะไรมั่ง ก็ถือว่าโอเคครับผมก็ ดีขึ้นมีให้แบบให้มันลกตาดีขึ้นนะครับผม ต่อมาผม ก็ไอภารกิจนะก็สวัสดีปีใหม่ 2560 นะครับผมก็กิจกรรมนี้ ก็ได้อะไรวะ ได้มีดอะมีด50 ครั้ง50 ชิ้นมันเขียนครั้ง นะครับผมมันก็เป็นมีดไอ้นี่แหละ แต่เท่าที่ผมจำได้มันไม่มีเอฟเฟกต์แล้วนะปกติเวลาใช้มีดเนี้ยแล้วเวลาตีอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์ ตึงตึงอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ลืมไปแล้ว แล้วเอฟเฟกต์มันหายไปแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แล้วเวลาตีมันก็มีเอฟเฟกต์แบบว่า อะไรเด้งขึ้นมาด้วยนะผมสวยงาม แต่จริงเสียงก็เฟี้ยวอยู่แต่ว่าเสียงมันเอาออกแล้วไงไม่รู้ตอนนี้เอามายัง นะครับผมแล้วก็คลังแสงครับผมพิเศษมากเลย กับอาทิตย์นี้บอกเลย คุ้มสัสๆนะครับ ก็น่าจะมีถึงประมาณวันที่ ถึงวันพุธหน้าแหละนะครับ แต่ว่า ก็น่าจะถึงวันพุธหน้าอยู่แล้วแหละนะตาม patch แต่ผมยังไม่ได้ไปดูใน PointBlank เขาประกาศไง นะผมก็ ARK PB NC นะครับผม 2016 ก็ นะอะไรเนี่ยปืนอะไรนักหนานะก็คิดนะครับผมมีด นะครับ ลูกซอง M200 ระเบิดนะครับผมก็ถือว่าสวยงามนะครับผมตอบโจทย์เป็นลายคล้ายๆเหมือนไฟฟ้าโดนไฟดูดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แล้วก็ของมาขายนะครับผม เหมือนเดิมซีรีส์อย่างนี้เหมือนเดิม มีดโอเคผมมีระเบิดด้วยนะผม ระเบิดก็สวยงามอยู่นะน่าซื้อมันลองใช้มันลองเล่นดู ก็ต่อมาผมตัวละครรถนะครับผมแผ่นนี้ แล้วก็มีกล่องมาขายเยอะเลยครับผม นะ กล่องตอนนี้มีกล่อง Xmas ด้วยนะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเป็นโค้ดไง Xmas มา เดี๋ยวถ้าน้องปอนหรือ ใครอยากให้ผมเปิดก็นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำคลิปเปิดให้นะถ้าใครอยากให้รีวิวของหรือว่าเปิดกล่องอะไรพวกนี้ผมสามารถติดต่อได้นะผม ที่ทางเพจเลย ใครซื้อกล่องมาเยอะอยากให้ผมเปิดเดี๋ยวเปิดให้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยครับผม กล่อง2กล่องนี้ครับคุ้มมากๆ กล่องนี้ก็คุ้มนะ แต่2กล่องนี้คุ้มกว่าเนี่ย3กล่องนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ยได้3อย่างเลย อ่ะเดี๋ยวลองซื้อ30วันดูนะครับผมก็คุ้มนะ ก็ถือว่าคุ้มได้ทั้ง3ไอเทมนี้เลย นะครับแต่ผมขอไม่อธิบายแล้วกันเพราะมันแบบ มันไม่ใช่พระเอก นี่พระเอกเลย2กล่องนี้ครับผม30วันในราคา 15,500 นะครับผมกับ15วัน 12,500 ห่างกันแค่ 3,000 เอง ห่างกันแค่ 3,000 แต่วันห่างกันตั้ง15 วันนะครับผมสุดยอด แล้วกล่องเนี่ย โอ้โหคุ้มเหี้ยๆนะครับผม นะเรามาดูของกันว่ามีอะไรบ้าง ก็มีคิด แล้วก็เกาะแล้วก็เลือด อะไรต่อวะแล้วก็คิดเอ็กมัดด้วยนะผม คุ้มมากๆ5อย่าง โอ้โหบอกเลยมีตังแนะนำครับผมซื้อเก็บไว้ตุนก็ได้เป็นปีอะไรก็ได้แล้วแต่ครับผม คุ้มมากจริงๆนี่อีก นี่คุ้มเหี้ยๆเลยเนี่ย PBTC เอ้ย PBIC 2013 เนี่ยหน้ากากมาขายนะครับผม กล่องอยู่ทางด้านขวานะครับผมอยู่ไปซื้อกล่องด้านซ้ายนะผิดกล่องนะนี่ครับผมกล่องอยู่นี้ หน้ากาก PBIC 2013 แล้วก็ตัวละคร2ตัว แล้วก็อะไรไม่รู้ X มัดเนี่ย ไม่รู้เป็นมีดหรือเปล่าหรือเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นพวกหมวกนะหมวกของแบบหมวกซันต้าอะไรพวกนี้มั้งใช่ปะวะ ไม่รู้ว่าเดาเล่นๆนะครับผมแต่ที่รู้ๆอ่ะ5อย่างเนี้ย ก็คุ้มแล้วอ่ะ คิดดีก็ เนี่ยถ้าประมาณเนี่ย30วันเนี้ยก็เท่ากับ IC โค้ดหนึ่งแล้ว นี่ได้ตัวละครมาอีกอ่ะ ก็เท่ากับตัวละครกับอย่างอื่นอีก4อย่างอ่ะฟรีเลยนะ โอ้โหคุ้มมากอะครับผม ผมว่าจะเติม สักปีหนึ่งหน่อยเนี่ย <laughs> คุ้มจริงนะครับผมปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับผมใครพลาดถือว่าอดมากจบมากเลยนะ สำหรับซีรีส์อาทิตย์นี้สุดยอดจริงครับผมกล่องนี้นะผมพระเอกเลยอย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะ คุ้มจริง โอเคครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับผมดูจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะอย่าลืมมากดติดตามมันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็มาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะกดแชร์กันด้วยนะครับผมแชร์ไปทาง Facebook อะไรก็ได้นะครับผมให้เพื่อนๆดูด้วยนะอย่าดูคนเดียวนะครับผมแล้วคิดยังไงกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะก็ขอบคุณมากๆครับผมที่รับชม